ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Toyota Tiger นะคะคันนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ Tiger เครื่องเดิมๆเครื่องยนต์ 5L ดีเซลพวงมาลัย power แอร์เย็นค่ะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ราคาของคันนี้นะคะทุกท่าน 73,000 บาทขายตามสภาพนะคะ เอกสารครบค่ะภาษีพรบปี 63 นะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีขับดีค่ะช่วงล่างดีสีไม่สวยนะคะตามสภาพที่เราเห็นนี้เลยนะคะรถรอบคันก็จะมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานเลยนะคะทุกท่าน ดูแล้วก็ค่อนข้าง สีไม่สวยนะคะแต่เจ้าของบอกว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ดีนะคะทุกท่านขับขี่ได้ปกติ 72,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาก็ ถูกนะคะทุกท่าน <laughs> ก็บอกได้เลยนะว่าราคาถูกนะคะราคานี้เนาะท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อดูรถได้ที่ซอยสายไหม 46 หรือซอยเพิ่มสิน 41 กรุงเทพมหานครนะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรไปคุยโทรไปนัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะทุกท่าน เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะควรนัดดูรถล่วงหน้าก่อนออกเดินทางและไปดูรถด้วยตนเองค่ะไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้นะคะสามารถที่จะคลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ